นี่ก็ฝาฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับตกมา2 วันนะ เมื่อวาน ประดับพระมงกุฎนะครับ พระมงกุฎแก้วนะครับ หลวงพ่อแชนโตแล้วพี่เขาว่าฝนตกหนักนะเมื่อวาน
ตกหนัก
ตกหนัก ก็เอาผ้าใบรองถึงเขาว่าจะดูว่าถ้าฝนตกจะเปียกไหมใช่ไหม เมื่อคืนฝนตกหนักครับตอนเช้านี้ก็ตกทั่วรอบหมดนะครับตอนนี้ก็พรำๆนะครับช่างก็ทำงานได้นะครับ ตะวันอ่อนๆไม่ร้อนนะครับลมเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ติดลายนะครับประดับลาย สมเด็จพ่อองค์ปฐมนะครับ
เมื่อวานนี้40 นาทีอ่ะ
ฮะ
เมื่อวานนี้40 นาทีอ่ะ
ตก 40 นาทีตกหนักเลยมีลมไหมหรือว่าตกฝนอย่างเดียว
เนื้อ น้ำเต็มเต็มอ่ะ
ตอนที่ประดับมงกุฎเหรอตอนที่อัญเชิญมงกุฎขึ้นเหรอ
เสร็จแล้วอ่ะ
ตอนที่อัญเชิญพระมงกุฎขึ้นแล้วใช่ไหมแล้วหลวงพ่อมาชยันโตแล้วก็ฝนตกหนักเลยเหรอ ครับเนี่ยบารมีร่มเย็นนะครับบารมีสมเด็จพ่อครับเทพเทวาเทวดานะครับปู่นาคานาคราชหรือภพภูมิที่นี่ครับท่านเปิดบุญเปิดบารมีอนุโมทนาบุญนะครับบันดาลให้ฝนตก40 นาทีนะครับตกหนักเลยครับแต่ไม่มีลมนะครับมีแต่ฝนอย่างเดียวนะครับ ก็ได้คุยกันเบื้องต้นกับพี่สาธิตนะเราจะไม่ได้ทำสีองค์ท่านเป็นสีทองแล้วนะครับแต่เราจะหาช่างมาประดับกระจกนะครับใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับติดกระจกติดเพชรประดับองค์ท่านนะครับองค์ท่านก็จะเป็นกระจกสีเงินนะครับสีเงินนะครับองค์ท่านจะเป็นสีเงินแล้วจะประดับเพชรนะครับเมื่อกี้ก็ต้องอนุโมทนาครับพอเพิ่งคิดเพิ่งพูดกันแป๊บเดียวครับบุญกระแสบุญไปไกลครับ นะครับแรงนะครับ น้าหน่อยนะครับท่านเจ้าสัวปลวกแดงนะครับ น้าหน่อยนะครับ ประธานนะครับที่เริ่มต้นสร้างมาตั้งแรกครับเริ่มตั้งรากฐานมาด้วยกันนะครับเป็นประธานนะครับน้าหน่อย ปัญญาพลศรีสดศรีสุขนะครับกับครอบครัวนะครับอนุโมทนาบุญร่วมสร้างนะครับ มานะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับท่านเป็นประธานร่วมสร้างมาตั้งแต่แรกครับถวายนะครับตกแต่งองค์พระนะครับร่วมสร้างองค์พระ 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทเพื่อเป็นค่าเพชรค่าประดับนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับเนี่ยด้วยพระบารมีนะครับแค่ลูกหลานนะครับตั้งใจจริงนะครับปรารถนาดีอยากจะทำอะไรให้สวยงามงดงามตามสมกับพระบารมีของพระองค์ท่านนะครับ กระแสของบุญนะครับกระจรกระจายไปไกลนะครับผู้ที่มีบุญวาสนานะครับก็จะมาร่วมกันสร้างอย่างเงี้ยนะครับ ก็อัศจรรย์มากนะครับนี่ฝนหยุดนะครับเมื่อกี้ยังฝนตกครับตอนที่เราพักกินข้าวฝนตกนะครับตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ ดวงตะวันก็อยู่หลังเมฆนะครับไม่ร้อนมากครับบรรยากาศนะครับถ้าใครได้รับชมนะครับก็อยากรู้ว่าอยากเข้ามากราบหรืออยากเข้ามาร่วมบุญกับหลวงพ่อในการสร้างท่านนะครับก็มาได้ที่สวนป่านะครับอรัญปิยวงศ์เพราะว่า ต่อไปวิหารของท่าน60เมตรวิหารสมเด็จพ่อองค์ปฐมนี้ก็ยังต้องใช้ปัจจัยอีกน่าจะเป็นระดับเงินหลัก10ล้านนะครับก็มาช่วยกันครับคนละนิดคนละหน่อยมาช่วยกันสร้างไว้ในพระศาสนานะครับเอาไว้ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมให้คนมากราบมาไหว้นะครับมาขอบารมีขอบุญขอบารมีนะครับมาอธิษฐานจิตที่นี่นะครับมาขอพรนะครับ องค์ท่านก็เป็นสมเด็จองค์แรกนะครับองค์แรกของพิมพ์เลยนะครับถือว่าเป็นองค์ต้นจริงๆนะครับได้หล่อเป็นองค์แรกที่ นะครับสวนป่าอรัญปิยวงศ์นะครับโดย ความ อนุเคราะห์จากเจ้าพี่นะครับพี่สาธิตนะครับและพี่ยุพินนะครับที่สร้างพิมพ์มาเพื่อเผยแพร่นะครับตามรอยสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะครับก็เป็นองค์แรกนะครับ มาทำมาสร้างให้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่คิดปัจจัยอะไรเลยนะครับแล้วก็ฟักปัจจัยส่วนตัวร่วมสร้างด้วยนะครับอันนี้ครับพี่สาธิตนะครับ ก็สามารถร่วมบุญสร้างกันได้ด้วยกันได้นะครับ ตอนนี้งานก็ประมาณ 80% แล้วนะครับองค์พระขึ้นสมบูรณ์แล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับประดิษฐานพระมงกุฎนะครับอัญเชิญพระมงกุฎขึ้นฝนตกหนักเลยนะครับตอนนี้ติดลวดลายครับเพราะว่าพี่เขา ก็มีงานต่อที่ทางภาคอีสานจะต้องเดินทางอีกแล้วนะครับเพราะว่า พระอาจารย์โทรมาตามแล้วนะครับตอนนี้ก็เร่งงานกันนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศช่างเราก็ทำงานกันนะครับ นะครับถ้าองค์ท่านเสร็จแล้วก็จะเป็นสีเงินแบบนี้ทั้งองค์นะครับเพราะว่าเราจะประดับกระจกและประดับเพชรนะครับ ที่คุยกันไว้นะครับ ตอนนี้ช่างก็แต่งนะครับแต่งฐานนะครับบัวทิพย์เราต้องปั้นเกศไหมพี่
อะไรครับ
บัวทิพย์เราต้องปั้นกลีบไหมเราจะปั้นกลีบไหมเราจะให้ช่างปั้นไหมกลีบ หรือเอาไง
ถ้าปันก็ดีฮะ
สวยนะ
อืม
มาปั้นเป็นกลีบแปะนะเป็นกลีบปูนอ่อนนะ
ต้องจ้างช่างมา
เดี๋ยวผมลองปรึกษาพวกช่างที่ก็นั่น
อืม หรืออย่างนี้ก็ได้ครับถ้าใครมีฝีมือ
ให้เขาดู ปั้นสด
ให้วาด
ทำพิมพ์ยาง
ให้ได้สักกีบเนื้อครับแล้วที่เหลือทำพิมพ์ตัด
ทำพิมพ์ขึ้นมาแล้วก็หล่อแล้วก็แปะ
ครับ
หล่อแปะสดได้เลยนะพี่นะ
ใช่ใช่
ครับ เดี๋ยวผมลองหาวิธีดูพี่ เพราะตอนนี้ดูวิธีการถอดพิมพ์อยู่เหมือนกัน เพราะถ้าได้ทำเองเราก็ชื่นใจด้วย
ใช่
ตอนนี้ประดับพระอุณาโลมนะครับ พอง พี่เขาติดพระอุณาโลม พี่เขาติดพระอุณาโลมแล้วมา อนุโมทนาสาธุ พี่สาธิตประดับพระอุณาโลมถวายแล้ว เอาป่องมาก็ได้เนี่ยป่องปูนน่ะถ้าอยากทำเราเก็บปูนไหมจะไม่ฝาดเอาง่ายกว่าฝาดรวมแล้วตักใส่ป่องปูน เดี๋ยวให้พี่ก็ทำเดี๋ยวให้เขาฝาดลงมาก่อน นั่งพักไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาฝาดฐานท่าน ตอนนี้ติดเพลานารมนะครับสวยงามมากครับ ตอนนี้เราก็นะครับช่าง นะครับ เรากำลังประดับพระอุณาโลมนะครับตอนนี้พี่สาธิตกำลังติดพระอุณาโลมนะครับ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ นะครับ ติดพระเนตรถวายนะครับตอนนี้นะครับ ตรงนี้ครับติดนินนะครับ นินตาพระนะครับ ศาสเนโตเทมโททิปจักขงวิโสทยิกาวิติพุทธสังมิโลกวิทู ขอให้ดวงตาของลูกสว่างไสว ได้มีดวงตาเห็นธรรมสว่างไสวทั้งในโลกนี้และโลกหน้าธรรมใดที่ผู้ตรงตรัสไว้ดีแล้วขอให้ลูกได้เข้าถึงธรรมนั้นได้สำเร็จ มรรคผลพระนิพพานได้โดยง่ายโดยฉับพลัน นะครับอนุโมทนาร่วมกันนะครับ ตอนนี้กำลังติดตาพระนะครับ ปองติดพระเนตรนะ ติดพระเนตรละ ติดพระเนตรติดพระอุณาโลม น้อมใจดีๆ
อันนี้เป็นเหล็กไหล
เป็นเหล็กไหลใช่ไหมครับ
ครับเป็นเหล็กไหลเขาอึมครึม
เป็นเขาอึมครึม
ครับ
โอ้โหผมเพิ่งถามเขาไว้ว่า ผมว่าจะให้เจียนินไอเจียเขาอึมครึมนะพี่ ผมนึกว่านินนะเนี่ย
เหล็ก
ทำไมเป็นอย่างที่คิดเลยผมรู้จักกับพี่ที่เขาทำเหล็กไหลเขาอึมครึมอยู่ครับ
ได้ครับ
แล้วผมเคยถามเขาไปว่าพี่ถ้าทำตาพระเนี่ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาบอกให้วัดไซส์มา ผมนึกว่านินนะไม่ใช่นินสรุปว่าเป็นอึมครึมใช่ไหม
ครับเป็นเหล็กไหล
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับ จริงๆครับผมตั้งใจงั้นจริงผมจะสั่งทำนะครับสั่งทำเขาอึมครึมมาถวาย
อืมเนี่ยอันเนี้ยเลย
ใช่เลยอะโอ้โหสุดยอดเลย
ทุกองค์อะผมใช้อึมครึมหมดแล้ว
เหรอเป็นเขาอึมครึมเป็นตาพระเนตรเป็นดวงพระเนตรหมดเลยใช่ไหมโอ้อนุโมทนาสาธุ
ใช้ แต่ที่อื่นไม่รู้ผมใช้เหล็กไหล
อนุโมทนาสาธุอนุโมทนาสาธุไม่ใช่นินนะครับตอนนี้เราใช้เหล็กไหลเขาอึมครึมนะครับเจียระไนนะครับมาติดดวงพระเนตรถวายนะครับ
อันนี้เนี่ยเขาไปเอาเขาต้องบวงสรวงด้วยนะ
ใช่ใช่
จะเข้า ครับ
เขาจะมีพี่อยู่คนหนึ่งที่ทำอยู่ครับเขาอึมครึมอ่ะที่เขาทำเป็นพระทำเป็นอะไรนะครับ
อืม
เพราะผมก็บางทีของผมก็สั่งมาจากเขาครับแล้วคราวนี้ผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะติดพระเนตรถวายเป็นเขาอึมครึมนะครับเคยปรึกษาเขาว่า
อืม
ทำได้ไหมเขาบอกเดี๋ยวเจียให้บอกขนาดมา
อืม
โอ้ แล้วอันนี้ก็เป็นเขาอึมครึมพี่สาธิตเอาเขาอึมครึมมาติด นะครับ ไม่มีบังเอิญจริงๆนะเรื่องแบบนี้นะ <laughs> เขาอึมครึมนะครับ
เดี๋ยวช่างติดนี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวอีกหน่อยนะติดตรงเข็มขัดนะ มันจะมีถุงด้วยครับ
นะครับอันนี้จะเป็นตาพระที่ติดแล้วนะครับ
ถุงถุง
ขอน้ำให้พี่นิดหนึ่งแต้มมือเอามาแต้มมือเช็ดพระเนตร
อืม
กระดาษนี้ป่ะเอากระดาษในรถมากระดาษใหม่ มาเอามาจุ่มน้ำเช็ดพระเนตรท่าน
มันจะมีถุงด้วยเดี๋ยวผมติดให้สักอันก่อนเดี๋ยวตรงบน อ่าอะไรครับ อันนี้หัวเข็มขัด
ครับ ทำเป็นทับซวงมาใช่ไหมไอเหมือนทับซวงใช่ไหม ลายที่ติดตรงเข็มขัดคาดเครื่องทรง ให้เดี๋ยววัดขนาดแล้วเดี๋ยวเจียใส่ นะพี่เดี๋ยวหา มาใส่ผมมีน้ำหนึ่งอยู่
เดี๋ยวใส่ปูนนี่ใส่ปูนนี่ก่อน
เพราะน้ำหนึ่งของเขาคุ้มคึมนี่มันจะเงามากเลยนะเงาวับเลยผมมีอยู่เดี๋ยวจะให้พี่เขาเจียให้เดี๋ยววัดขนาดแล้วให้พี่เขาเจียให้ถ้าจะเอาใส่ โอเค
ใส่น้ำ <laughs> ไม่อยู่
เออ
ไก่แก้วขันทั่ว สัสเนโตเทมทูทิปกักฉุงวิโสทิยกาวิติพุทธสังมิโลกวิทูขอให้ดวงตาของลูกนี้ มีดวงตาเห็นธรรมสว่างไสวรู้แจ้งเห็นจริงแทงตลอด ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าธรรมใดที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้วขอให้ลูกเข้าถึงธรรมนั้นได้สำเร็จเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันใกล้นี้ด้วยเทอญ
ตรงนี้
อันนี้ก็เป็นพระอุณาโลมนะครับที่ติดถวายนะครับ
ขอนั่ง
เอาน้ำอ่ะ
นั่งยากนะ
เอาทิชชู่เปียกชุบแล้วเช็ดไหมหรือพี่หรือผมอ่ะ
ไป แบง
แปรงอยู่นู้นป่ะอันนู้นป่ะในกระป๋องนู้นป่ะพองมาส่งแปรงเนี่ยพอง แปรงในกระป๋องเนี่ยอยู่เจอเอาเจอ
นั่งลำบาก
ได้เอาไหมเอาอีกอันไหมอันนี้แปรงขนเต็ม โอเค อ่ะพี่ ได้
ได้
เดี๋ยวผมจับให้ระวังหงายหลัง อ่ะพี่กดเลย
ได้แล้ว ลองไป ถึงเดี๋ยวเราขีดเนี่ยครับขีดให้ต่ำกว่านี้หน่อย มันจะต่อลายกับ ตัวรุ่นเดี๋ยวติดตรงนี้นี่ นั่งลำบาก
แต่ว่า เอ้จะพด อะไร อ่า ฮะ หยิบนี่ อืม
มันจะมีอีกลายนะครับลาย
เรา
ตัวข้าง ผสมให้ผมก็ได้ ไม่ได้ลายด้วยเอาตีปูนให้แตกตรงนี้ครับมันจะง่าย
เอาน้ำไหมเอาน้ำเติมไหมจะเอาอะไรบอก
ไม่มี
ได้มีใช่ปะ
เดี๋ยว ติดเดี๋ยวพอติด
นี่จะเป็นลวดลายทับ ประทับ คล้ายๆประทับทรงครับแต่นี่เป็นด้านหลังนะครับของสายสังวาลท่านนะครับนี่ก็เริ่มติดช่างก็เริ่มติดนะครับ ติดลายที่ พระมงกุฎนะครับ วันนี้เราบนแท่นนี้เราไม่ปัดขึ้นมาปัดได้ไหม
ได้ครับฝากเลยครับ
ได้เดี๋ยวผมจะได้เอาขึ้นมาปัดเลย ครับ นี่ก็ตอนนี้ก็กำลังทำงานครับตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับฝนหยุดแล้วนะครับ
อืม
ใส่น้ำเลยครับ ใส่ กดให้มันขึ้นนะ